อนๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นำของใหม่มาให้เพื่อนๆรับชมนะฮะของใหม่เพิ่งได้มานะเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆเอ้ยแบบนี้ สวยไหมครับเพื่อนๆสวยไหม สุดยอดนะครับเพื่อนๆดูสก่อน นี่ครับอาจารย์ใหญ่แบ่งปันมานะครับอาจารย์ใหญ่นะฮะ <laughs> ไงเพื่อน เนื้อผิวของโลหะกับไอ้นี่นะฮะทองเหลืองนะโอ้โห สวยงดงามนะเพื่อนนะ สวยงดงาม อ้าว สวัสดีเพื่อนๆหนึ่งท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวยไหมเพื่อนๆสวยไหม ผมกำลังหาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ <laughs> นะครับ ได้มาใหม่นะครับเพื่อนได้มาใหม่ตัวนี้ นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง3ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ พอดีได้ของมาใหม่นะครับเพื่อนนะ ครับ ตัวนี้นะเพื่อนๆโอ้โห ดูเนื้อหาซะก่อนเพื่อนๆเลย นี่ ความสวยงามนะเพื่อนนะ ดูกันซะก่อน นะครับ ตั้งใจซื้อมาเลยนะเพื่อนๆนะตัวนี้นะ พิมพ์เล็กของเรา สวย เนื้อหาแบบนี้สุดยอดนะครับ น่าจะผ่านมือใหญ่ๆมาหลายท่านเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ดูดินซะก่อนเพื่อนๆเอ้ยดูดินแบบนี้ เป็นไงเพื่อนว่าโอ้โหดินแบบนี้นะเห็นไหม ความสวยงามแบบนี้ สุดแล้วเพื่อนๆเนื้อดินแบบนี้นะ เห็นไหม เหมือนกับรูปหล่อเลย นี่เพื่อนๆเอ้ย นี่นะเพื่อนนะ โอ้โห สวัสดีเพื่อนๆทั้ง12ท่านนะครับที่เข้ามารับชมพระงั่งนะครับ ตัวนี้ได้มาใหม่นะเพื่อนๆนะ ไว้หน่อย วันนี้ <laughs> นะครับ เซียนใหญ่ส่งมานะครับตัวนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะถูกใจนะ เพื่อนๆอาจารย์ท่านแบ่งปันมาให้นะตัวนี้ ถือว่า ตามสภาพนะเพื่อนนะความสวยงามก็อยู่ตามสภาพนะครับ ตามนี้แหละ ความสวย ครับ เพื่อนๆท่านใดถูกใจก็ทักใน ID ด้านล่างได้เลยนะครับ พิมพ์เล็กนะครับเพื่อนๆนะพิมพ์เล็กตัวนี้พิมพ์เล็ก นะครับ สวยๆงามๆนะเพื่อนนะ
อ่านคลิปมายาวเลยบาด
ครับ โอ้โห นี่นะครับเพื่อนนะ ดูตัวแบบนี้ ดูไงก็ไม่เบื่อนะเพื่อนนะดูเนื้อดินเขานะ
เอ็มเห็นคอมเมนต์ไหม
เห็น พิมพ์เป็นภาษาไทยมานะพี่นะ
มาหลังที่เป็นภาษาไทย
<laughs> แปลมานะพี่นะผมว่า ถ้าผมแปลก็จะเสียเวลานานนะพี่นะ
แปลมาก็พูดไม่ได้อยู่ดี
<laughs> นะครับ
แปลมาฉันก็ตอบกลับไม่ได้อยู่ดี
ได้ นะตัวนี้สวย
เธอตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษ ได้เหรอ
ได้ตอบกลับได้หมด
ถ้าตอบกลับได้แล้วก็ตอบได้
สวยๆงามๆนะครับสวยๆงามๆนะครับ ดูเนื้อดินแบบนี้ แต่ละต้นโอ้โห นี่นะเพื่อนๆนะ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง35ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะดู โอ้โห นี่ สวยๆสวยๆเพื่อนๆเอ้ย ปล่อยหมดทุกต้นนะครับช่วงนี้ นะครับ แบบนี้นะเพื่อนๆนะ โอ้โหไม่สวยเท่าไหร่ ไม่สวยเก็บไว้ก่อน <laughs> ตอนนี้ได้มาวันก่อนนะเพื่อนนะ นะครับ ตัวนี้ได้มาวันก่อน ตัวนี้ได้มาวันก่อน
สวัสดีนะทักทายจากซิดนีย์ออสเตรเลีย
นะครับ
ฉันเพิ่ง
สวยๆงามๆนะเพื่อนๆนะ
สมัครกดไลค์มี ฉันมีช่องของคุณเหมือนกัน
อ๋อมาจากออสเตรเลียเลยนะพี่นะ <laughs> แอดมินอ่านให้ฟังนะ พอดีช่วงนี้ พระงั่งครับพี่พระงั่งหรือเขาจะเรียกไอ้งั่งก็ได้พี่
เรียกพระก็ได้เรียกอะไรก็ได้แล้วแต่
ถ้า จะเรียกให้สุภาพหน่อยก็เรียกพระงั่งนั่นแหละถูกต้องนะพี่นะ นะครับ ก็เปรียบเทียบเหมือนคนที่มีอายุ แก่จะไปเรียกแบบว่าไม่สุภาพไปเรียกไอ้ไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะพี่นะไอ้ลุงไอ้ลุงอย่างนี้ก็มันก็จะ เปี้ยเอานะพี่นะ <laughs> แล้วก็เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับนะพี่ๆนะ ไม่ต้องโกรธกันนะพี่นะ องค์หนึ่งผมเปิดมีราคาตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปจนถึงหลักหมื่นปลายๆนะพี่นะ นะครับจนถึงหลักหมื่นปลายๆนะครับ ดูเนื้อหาก่อนนะพี่นะโอ้โหความสวยงาม ทักใน ID ได้เลยนะพี่ชายนะ ใน ID ด้านล่างนะ เอ กอล์ฟปาร์ค 99 นะครับ นะครับถูก
ไซบีเรียหิมะรัสเซีย คอมเมนต์สองอันฝรั่งฝรั่งภาษาอังกฤษ
อะไรจากรัสเซียด้วย
สองคอมเมนต์ไม่เห็นหรอ คนละคนนี่
มีแบบตาแดง ตาแดง ตาแดงไม่มีนะพี่นะ มีอยู่ต้นเดียวแหละ แต่ว่าไม่ได้ปล่อยนะพี่นะ ตาแดงเนี่ย ส่วนมากกำลังศึกษาอยู่นะพี่นะ ตาแดงนี่ก็ยังไม่มีหลุดเข้ามาเลย <laughs> พยายามหาของหลุดมาให้เพื่อนๆอยู่ตาแดงนะ แต่ว่ายังไม่โดนไม่ถูกใจนะพี่นะ ตาแดงนี่หามาหลายปีแล้วพี่เอ้ย นะครับ หามาหลายปีแล้วครับ แต่ไม่ถูกใจ เลยไม่ได้คัดเข้ามา แต่คัดเข้ามาแต่ตัวสวยๆแบบนี้นะพี่นะ พี่ชาย นี่ โอ้โห ตัวแบบนี้ พี่เอ้ย เนื้อโลหะแบบนี้ หายากนะพี่ ตัวนี้ผมรู้สึกเก็บมานานนะ ตัวนี้ได้จากมือใหญ่ท่านมานะ ท่านแบ่งปันมานะ มือใหญ่ๆท่านนะ ตัวนี้ถือว่าก็ค่อนข้างถูกใจนะครับ สวยๆนะ สวยๆนะครับ ถือว่านี่แบบสวยๆนะพี่นะ แนะนำน้องแนะนำนะ นี่แบบนี้ พี่พกพาไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยพี่ชาย นะครับ แบบนี้นะ นี่นะ พี่นะ ดูเนื้อดินนะพี่นะ นี่ เนื้อดินเขาอยู่ประมาณเหลือประมาณนี้นะพี่ชายนะ นะครับ รับรอง รับไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเลยพี่ ดูสภาพของโลหะนะพี่นะ สภาพออกเหลืองๆสวยๆแบบนี้นะ โอ้โห นานๆทีถึงจะเจอสักตนหนึ่งนะพี่นะ นะพี่ชายนะ นานๆทีจะเจอสักตนหนึ่งนะ เหมือนผมคัดหานี่ก็นานๆทีจะมีสักตนหนึ่งแบบสวยๆนะ ผมชอบแต่แบบสวยๆไงพี่ มันนำแบ่งปันให้พี่ๆนะ ดูนะพี่นะ โอ้โห นี่ คู่นี้ นี่ พิมพ์เดียวกันนะพี่นะ คู่นี้นะ พิมพ์เดียวกันนะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง58ท่านนะครับ ตัวนี้ไม่สวยผมไม่กล้าโชว์เลยบังๆไว้ก่อน <laughs> บังๆไว้ องค์สององค์นี้สวยนะพี่ องค์นี้ไม่สวยแต่บังไว้ก่อน <laughs> นะครับ ไม่กล้าโชว์เลยไม่สวย นี่ เอาแบบนี้ไปแล้วกันพี่ นะครับ ขอบคุณหัวใจนะพี่นะที่ส่งเข้ามานะครับ สวัสดีทั้ง51ท่านนะครับ ตัวนี้สวยนะพี่นะ ตัวนี้เป็นตัวยูนะ พิมพ์ตัวยูนะครับ อยู่ในคลิปเมื่อวานนะ อาจได้ฟังนะครับ เป็นตัวยูนะครับ ตัวยูเนี่ยส่วนมากเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นแอ่งอยู่นะครับพี่นะ นะครับ ตรงนี้เป็นแอ่งลึกเลย เหมือนกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนี่นะ เห็นไหม เดี๋ยวผมเอาตัวชัดๆดีกว่า อธิบายให้พี่ฟัง นี่ ไม่ได้ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะผมก็เล่นไพ่เป็นด้วยนะ <laughs> ถ้าใช่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว U นะตัว U จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วการ จะซื้อเนี่ยถ้าจะรู้ว่าพิมพ์ไหนเป็นข้าวหลามตัดหรือว่าเป็นพิมพ์ตัว U นะ พี่หันหลังมาปุ๊บเนี่ย พิมพ์ข้าวหลามตัดเนี่ย เส้นผมก็จะเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วลงมาใช่ไหมครับพี่เห็นไหม แล้วพิมพ์ตัว U เนี่ยมันจะเป็นแอ่งทันทีเลย หันใบหูเนี่ยจะมีแอ่งอยู่ในช่วงนี้ลึกเลยนะพี่นะ ครับลึกมากนะครับ หรือว่าตัวอื่นนะพี่นะ ตัวแนะนำนะพี่นะโอ้โหดูดิ พี่ตัวแนะนำสวัสดีทั้ง91ท่านนะครับพี่ๆนะที่เข้ามารับชมน้องนะ ดูนะโอ้โห พกพานี่ไม่ต้องห่วงนะพี่ชายนะ เนื้อดินเขาเหลืออยู่แค่นี้นะขายตามสภาพนะครับ แต่ความสวยเรายืนหนึ่งนะนี่ ความสวยนะ ความสวยไม่ต้องห่วง <laughs> การันตีได้เลย นี่ความสวยเรา นะครับ ตัวนี้สวยจริงแต่ตัวนี้จะหย่อนสวยนิดนึง แต่ว่าตัวสวยๆอ่ะ ดินดูดินนะพี่ชายนะ ดินเขาจะเหลืออยู่แค่นี้ แต่ตัวหย่อนสวยนี่ดินเขาครบ หันหลังมาปุ๊บ ตัวสวยๆนะ ตัวสวยๆเนี่ย จะมีห่วง นี่นะครับ ในช่วงนี้จะมีห่วง แต่ว่าตัวหย่อนสวยเนี่ย จะไม่มีห่วงแต่ดินครบ <laughs> ดินนี่เหลือเต็มนะพี่ชายนะ พี่ชายแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปซื้อของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์อีกทีนะครับ